เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นการหักหน้าการไฟฟ้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile อีกครั้งนะครับ Yes เราหลุดจากมิเลเนียมแล้วสำหรับวันนี้จะเป็นประวัติของน้องมารีหรือซิสเตอร์มารีแม่ชีหูแมวที่มาพร้อมกับความ cute พอที่จะทำให้ท่านศีลขาดได้ เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวน้องกันเลยดีกว่านะครับ Iochi Mari หรือน้องมารีแม่ชีหูแมวที่แสนจะบอบบาง เธอเป็นเด็กนักเรียนอายุ 15 ปีของสถาบันทรินิตี้ วันเกิดของน้องก็คือวันที่ 12 กันยายน เจ้าตัวมาพร้อมกับความสูงที่แสนกระทัดรัดเพียง 151 เซนติเมตร เธอเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ตัวน้องมารีสังกัดอยู่ที่ชมรมซิสเตอร์ งานอดิเรกของน้องมารีก็คือการสวดมนต์ การทำวิปัสสนารวมถึงการทำงานจิตอาสาอีกด้วย ตัวน้องมารีนั้นเป็นสาวน้อยที่มีบุคลิกใสซื่อบริสุทธิ์ รักในสันติ จิตใจงดงามเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เป็นเด็กที่มีกิริยามารยาทที่สุภาพ ใจเย็น และดูเป็นผู้ใหญ่แม้ว่าจะมีรูปร่างแสนกระจ้อยก็ตามที จุดเด่นของน้องมารีนั้นก็คือหูแมวของน้องที่น่านวลเสียเหลือเกิน ซึ่งแม้แต่ผ้าคลุมผมก็ดูเหมือนว่าจะปิดบังหูแมวทั้งสองข้างของเจ้าตัวไว้ไม่ได้ มารีนั้นจะอยู่ในชุดยูนิฟอร์มของชุดแม่ชีตลอดเวลา แต่ก็มีชุดอื่นเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวน้องจะเปลี่ยนเฉพาะช่วงเวลาที่ไม่สามารถสวมชุดแม่ชีได้เท่านั้น และหากเจ้าตัวต้องสวมใส่ชุดอื่นนั้น ตัวน้องจะกังวลแบบสุดๆไปเลยทีเดียว แม้ว่าจะเป็นเด็กคิวาทอส แต่น้องมารีนั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแย่ ตรงนี้นั้นขอวัดจากมาตรฐานของเด็กคิวาทอส และด้วยภาระที่ค่อนข้างมากนั้น ภาระเหล่านี้ทำให้แม่ชีตัวน้อยหมดสภาพจนล้มหมอนนอนเสื่อได้เหมือนกัน หน้าที่ของน้องมารีในชมรมนั้นก็คือการจัดการงานต่างๆในชมรมซิสเตอร์ ซึ่งแม้จะเป็นชมรมที่มีบุคลากรจำนวนมาก แต่งานต่างๆมันก็เยอะเช่นเดียวกัน และนอกจากนั้นน้องเองก็มีหน้าที่ในการรับฟังคำปรึกษาของผู้คนอีกด้วย ตรงนี้ถือว่ามารีนั้นทำงานได้ดีเลยทีเดียว และหากผู้ที่ต้องการมาปรึกษาไม่สามารถเดินทางไปหาเธอได้นั้น น้องมารีก็มีบริการ Delivery ถึงบ้าน แบบไม่คิดค่าบริการเพิ่มเติมอีกด้วย ช่างเป็นสาวน้อยที่เจิดจ้าราวกับแสงโอโมอะไรเช่นนี้ ไอ้พวกที่บอกว่าน้องมีด้านมืดนะควรจะรีบไปสารภาพกับน้องเดี๋ยวนี้เลย ว่าแต่ภาพเอโรยกับโดจินของน้องเองก็เยอะใช้เล่นเหมือนกันนะมารีจัง มารีนั้นมักจะกังวลเรื่องตัวเธอเองว่าตัวเธอสามารถปฏิบัติงานได้ดีแล้วหรือยัง เป็นเด็กขี้กังวลที่มักจะใช้เวลาคิดเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเอง และด้วยความที่เธอคิดเรื่องผู้อื่นมากกว่าตัวเธอเองนั้น งานจิตอาสาจึงเป็นสิ่งที่มารีชอบมาก ไม่ว่าอะไรที่มันสุดโต่งก็มักจะเป็นดาบสองคม กิจกรรมจิตอาสาของน้องมารีเองก็เป็นดาบสองคมได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากตัวน้องมารีสามารถทำมันได้จนกระทั่งลืมเรื่องของตัวเองไปเลย ซึ่งตรงนี้เราจะได้พบจากเนื้อหาอีเวนต์ของงานกีฬา ซึ่งตัวน้องมารีมัวแต่ช่วยคนอื่นจนลืมทานข้าวกลางวัน ในเรื่องความสามารถด้านกีฬาของมารี ทุกคนพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าเจ้าตัวไม่ถนัดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็น้อยพอๆกับความสามารถทางด้านการต่อสู้ของตัวน้องเอง กีฬาที่น้องมารีถนัดมากที่สุดจะเป็นปิงปอง ซึ่งเป็นกีฬาที่เล่นกันในกลุ่มของซิสเตอร์ แม้ว่าเหล่าซิสเตอร์จะออมมือให้มากแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเรื่องชัยชนะนั้นจะเป็นสิ่งที่ดูห่างไกลสำหรับ Iochi Mari เสียเหลือเกิน ส่วนการแข่งขันในงานกีฬาระดับสถาบันนั้น ไม่ต่างจากให้ลูกแมวน้อยปีนขึ้นไปบนกล่องสักเท่าไหร่ ด้วยพลังกายที่มีเพียงน้อยนิด และยังโหมทำงานจิตอาสาอีก มันจึงทำให้แม่ชีตัวน้อยนั้นหมดสภาพตามที่เราเห็นใน L2D ของตัวน้องเอง มารีนั้นจัดว่าเป็นเด็กที่ทำหน้าที่คอยประสานงานได้ดีมาก โดยรูปร่างที่แสนน่ารัก บวกกับความอ่อนโยนและเป็นมิตรกับผู้คน ไม่ว่าผู้ใดที่อยู่ตรงหน้าก็มีต้องเกรงใจกับความน้อนของเธอบ้าง และเพราะเธอถูกส่งมาเป็นคณะกรรมการของงานกีฬาครั้งนี้ งานกีฬาครั้งนี้จึงจบได้อย่างสันติ ซึ่งเรื่องนี้แม้แต่ชมรมซิสเตอร์ก็คงคาดไม่ถึงว่าซิสเตอร์ตัวน้อยๆคนนี้จะกลายเป็นกรรมการห้ามมวยที่ทำงานได้ดีมาก ซึ่งนี่ไม่ใช่มวยแบบ1ต่อ1ระหว่างเกเฮนากับทรินิตี้ แต่เป็นมวยแบบ survival ที่สู้พร้อมกันถึง 3 คน และ 3 คนนั้นก็ยังเป็นคนใหญ่คนโตของแต่ละสถาบันอีกด้วย เอาเป็นว่าถ้า 3 คนนั้นซัดกันก่อนงานเริ่ม มีแคล้วจะกลายเป็นเทศกาลทะเลเพลิง แทนที่จะเป็นงานโรงเรียนก็เป็นแน่ ต้องขอบคุณพลังนอนของซิสเตอร์มารีที่ทำให้เรื่องราวนั้นจบลงโดยไม่เกิดเรื่องวุ่นวาย ในส่วนของอาวุธประจำตัว อาวุธประจำตัวของน้องนั้นจะมีชื่อว่าเพียตี้หรือความกตัญญู เป็นชื่อที่เหมาะสมกับอาวุธที่เป็นของซิสเตอร์จริงๆ ตัวปืนนั้นเป็น Desert Eagle Mark 19 ซึ่งในส่วนของตัวปืนนั้นเป็นปืนที่มีลำกล้องสีทอง และมีส่วนของรางสไลด์และด้ามจับเป็นโทนสีดำ ตัวปืนนี้มีการตกแต่งอย่างน่ารักน่ารักด้วยพวงกุญแจรูปลูกพีชและนกสีทอง มารีนั้นมักจะใช้เวลาว่างๆของเธอในการสวดมนต์ภาวนาเสมอ แต่นั่นไม่ใช่การสวดภาวนาเพื่อตัวเธอเอง แต่เป็นการสวดภาวนาเพื่อผู้อื่น และภาวนาให้กับเซนเซ่ผู้แสนดี สำหรับทรินิตี้แล้วบุคลิกของเซนเซมันเป็นคนที่แสนดีแบบนั้นนั่นแหละ แต่ถ้ามันออกนอกรั้วไปแล้วก็เชื่อเหอะว่ามันจะเห็นชินไปเป็นอีกตัวหนึ่งเลย สรรพนามว่าตัวมันไม่ถูกเหรอ ว่าถูกแล้วนะ ตัวหนึ่งน่ะ น้องมารีกับความสัมพันธ์กับคนต่างๆ ความสัมพันธ์กับคุณซากุระโกะ สำหรับมารีแล้วซากุระโกะซังช่างเป็นแม่แบบที่ดีแก่เหล่าแม่ชีทั้งหมด เป็นผู้นำที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ทุกเรื่อง เป็นตัวตนที่เป็นตัวอย่างให้กับมารีตัวน้อยๆดำเนินรอยตามเพื่อเป็นซิสเตอร์ที่ดี โดยที่หารู้ไม่ว่าท่านซากุระโกะที่เธอเทิดทูนนั้นเป็นสาวน้อยที่แสนซื่อบื้อและไร้เดียงสายิ่งกว่าตัวน้องมารีเองเสียอีก ซึ่งประวัติของซากุระโกะนั้นผมเองก็ได้ทำเอาไว้แล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งไปหาดูได้ใน EP 14 นะครับ เราจะเห็นว่ามารีกับซากุระโกะนั้นทำงานด้วยกันบ่อยๆ อาจจะเป็นเพราะทั้งคู่ต้องประจำการอยู่ที่มหาวิหาร และด้วยความสนิทกัน มารีจึงเรียกซากุระโกะว่าซากุระโกะซัง แทนที่จะเรียกว่าท่านซากุระโกะหรือซากุระโกะซามะ และตัวน้องมารีก็จัดว่าเป็นคนที่ช่วยคอยเบรกคุณซากุระโกะไม่พลาดไหลตามน้ำไปตามคำพูดหลอกล่อของฮานาโกะอีกด้วย ว่าแต่ชุดเผด็จศึกของท่านซากุระโกะเนี่ยอย่าบอกนะคะว่าฉันจะต้องใส่ด้วย น้องมารีมิได้กล่าวเอาไว้ สำหรับซิสเตอร์คนอื่นนั้นมารีจัดว่าเป็นน้องสาวที่แสนน่ารัก เธอรู้ว่ามารีน้อยนั้นเป็นเด็กดีและพร้อมจะทำทุกอย่างตามที่ขอโดยไม่มีการบ่นอยู่แล้ว และเธอก็รู้ด้วยว่ามารีนั้นรับงานจิตอาสาจนมากเกินไป ดังนั้นในงานกีฬาแม้ว่ามารีจะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่เธอได้เป็นนักกีฬา แต่เชื่อเถอะว่าเหล่าซิสเตอร์นั้นอยากให้น้องไปร่วมสนุกในงานกีฬาบ้าง ซึ่งถ้าหากพวกเธอต้องการเพียงแค่ชัยชนะ พวกเธอก็แค่คัดค้านและส่งรายชื่อคนอื่นไปก็พอแล้ว เรื่องที่น้องมารีนั้นเป็นนักกีฬาสายแจกแต้มนั้น เชื่อได้เลยว่าเหล่าซิสเตอร์รู้กันอยู่แล้ว และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ซึ่งในงานกีฬานั้นน้องมารีได้ทำการแจกแต้มอย่างมหาศาลให้กับเหล่านักกีฬา แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวยังไปทำงานจิตอาสาต่อจนหมดแรงข้าวต้ม ซึ่งเรื่องนี้นั้นแม้แต่เหล่าซิสเตอร์ที่ส่งรายชื่อน้องไปก็คงคิดไม่ถึงเช่นเดียวกัน ทางด้านความสัมพันธ์กับฮานาโกะ มารีกับฮานาโกะนั้นเป็นเพื่อนกัน แม้ว่าทั้งคู่จะมีอายุที่ต่างกันนิดหน่อยก็เถอะ ซึ่งมารีนั้นรู้จักฮานาโกะตั้งแต่ที่ฮานาโกะนั้นยังเป็นเด็กดีอยู่ เด็กดี เด็กดีอะที่ไม่ใช่ดีอะ กระทั่งตัวฮานาโกะนั้นละทิ้งวิถีสามัญชน มุ่งสู่วิถีกามคุณ แต่ตัวน้องมารีก็ไม่ตีจากไปไหนเหมือนเพื่อนคนอื่นๆของตัวฮานาโกะ ลึกๆแล้วมารียังหวังว่าสักวันหนึ่งเพื่อนคนนี้คงกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกที่ควร <sighs> ลูกมองโลกในแง่ดีมากไปแล้วลูก ในส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นค่อนข้างดีมาก แน่นอนว่าจากการที่มารีนั้นเป็นคนที่อ่อนโยน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่สังเกตได้จากการที่น้องมารีนั้นไปขอให้ซากุระโกะช่วยเหลือชมรมเรียนเสริมตอนที่เกิดการบุกรุกของอาเลียสรอบแรก มารีนั้นรู้ว่าฮานาโกะเป็นนักเรียนที่สุดยอดแค่ไหน หมายถึงสุดยอดในแบบนักเรียนดีนะ ส่วนในปัจจุบันก็สุดยอดในอีกแบบนึงนั่นแหละ ตัวน้องมารีนั้นไม่เข้าใจว่าอยู่ๆทำไมฮานาโกะถึงได้เปลี่ยนไปกระทันหัน เรื่องนี้ถ้าฮานาโกะไม่พูดออกมาด้วยตัวเอง ตัวเธอก็คงจะไม่ถาม และเมื่อห้ามไม่ได้ เธอก็จึงขอดูอยู่ห่างๆ โดยหวังว่าสักวันฮานาโกะจะกลับมาเป็นคนเดิม โดยไม่รู้เลยว่าฮานาโกะคนเดิมได้ตายไปจากสถาบันทรินิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้คุณฮานาโกะของซิสเตอร์มารีได้กลายเป็นศาสดาแห่งศาสนาเอโรยไปเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวคงไม่กลับมาเป็นสามัญชนเร็วๆนี้แน่นอน เป็นไปไม่ได้เลยงั้นเหรอ งั้นก็คงจะเป็นแบบนั้นละนะ เรื่องราวนอกบันทึกของซิสเตอร์ตัวน้อย เรื่องราวของซิสเตอร์ผู้ไร้เดียงสากับคนบาปหนาที่ถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ เรื่องราวนี้เริ่มต้นมาจากการที่น้องมารีได้ทักแชทผิด ตอนแรกคนที่เธอจะคุยด้วยนั้นเป็นคนที่จะมาปรับทุกข์ แต่เธอดันทักแชทผิดไปที่เซนเซ และโดยเหตุผลที่ว่าเราในตอนนั้นยังไม่เคยพบหน้าท่านซิสเตอร์ตัวน้อยเลย เราจึงคิดว่าหากได้หาเวลาไปสักการะแม่ชีตัวน้อยนั้นก็คงจะดี ซึ่งเมื่อได้พูดคุยกับตัวน้องแล้ว สิ่งที่เซนเซได้สัมผัสกลับเป็นความบริสุทธิ์ราวกับผ้าขาวแช่บ่อไฮเตอร์และซักด้วยบีสเอ็กเซลกระจัดคราบ ซึ่งการเปรียบเปยแบบนั้นก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันเพราะพวกเขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผม เอาละเรามาต่อตัวน้องมารีมีหน้าที่รับฟังความทุกข์ของผู้อื่น เรียกง่ายๆว่าน้องคอยมารับฟังความรู้สึกของเราคนบาปที่มาสารภาพผิดนั่นแหละ ซึ่งเรื่องนี้นั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ตัวน้องกลับมองว่ามันเป็นหน้าที่เล็กๆของคนที่ยังไม่คู่ควรที่จะเรียกว่าซิสเตอร์เท่านั้น เธอไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นซิสเตอร์ และกล่าวว่าผู้ที่สวมใส่ชุดซิสเตอร์นั้นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นซิสเตอร์ทุกคน น้องมารีพยายามจะฝึกฝนตนเพื่อให้กลายเป็นซิสเตอร์ที่ยอดเยี่ยมในสักวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นแหละที่ตัวน้องจะสามารถเรียกตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นซิสเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์ ความยิ่งใหญ่นี่มันอะไรกัน สรรเสริญซะสิ ซิสเตอร์มารี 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 ทันทีที่ทำเช่นนั้น มารีเหมือนจะอายม้วนจนไม่สามารถมองหน้าคนบาปที่มันยืนอยู่ตรงหน้าเธอได้เลย นี่เป็นการจงใจแกล้งน้องของเซนเซใจบาป และดูเหมือนการแกล้งน้องแบบนั้น จะทำให้สวงสวรรค์เบื้องบนทรงไม่ปลื้ม และนั่นเองทำให้ฟ้าดินพิโรธส่งกระถางต้นไม้มาเป็นของกำนัลแด่เซนเซบาปหนาที่กลางกระบาล เรื่องราวของซิสเตอร์ตัวน้อยกับแม่น้ำปริศนา เราทราบกันดีว่าตัวน้องมารีนั้นไม่ได้มีกำลังมากมาย และเมื่อตัวเธอต้องเป็นนักกีฬา น้องเลยต้องจำใจออกไปแข่งแม้ว่าตัวเธอจะรู้อยู่แล้วว่าคงจะชนะใครไม่ได้หรอก แต่ก่อนที่จะเข้าร่วมก็ดันมีคนเดือดร้อนอยู่ซะนี่ ถ้างั้นก็คงต้องเรียกสตาฟสักคนมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ใช่แล้วน้องมารีนั่นแหละที่เป็นคนแก้ปัญหาให้กับคนเรานั้นด้วยตัวของเธอเอง และด้วยจำนวนผู้เดือดร้อนจำนวนมากราวกับฝูงซอมบี้ใน Walking Dead บวกกับที่ว่าตัวเธอต้องไปแข่งกีฬาด้วย น้องมารีจึงหมดสภาพชนิดที่ว่ามองเห็นทุกอย่างเป็นสีขาวโพลน แต่สิ่งที่น้องมารีต้องประหลาดใจก็คือทิวทัศน์สุดแปลกที่มีคนแก่คนหนึ่งโบกมือหย่อยๆอยู่ตรงข้ามแม่น้ำที่ขวางหน้าเธออยู่ อย่าข้ามไปเด็ดขาดนะมารีจัง นั่นมันซันสึกลับมาก่อน และเมื่อเธอฟื้นแล้วก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาพักหนึ่งเพื่อฟื้นฟูกำลังกายให้หายดีเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีกำลังกายที่ด้อยกว่าผู้อื่นอย่างชัดเจน แต่ด้านกำลังใจของน้องมารีนั้นถือว่าเหลือล้น เมื่อเธอลุกขึ้นมาได้นั้น เธอก็พร้อมที่จะเข้าแข่งขันในงานกีฬารอบต่อไป แม้ว่าจะไม่ได้รับชัยชนะ แต่มารีก็สนุกกับมัน นั่นเป็นแรงดลบันดาลใจให้ซิสเตอร์ตัวน้อยๆฝึกฝนร่างกายในเวลาถัดมา เพราะเธอถือว่าครั้งนี้นั้นตัวเธอยังพยายามไม่เพียงพอ อ้อ ช่างเจิดจ้าจนเซนเซใจบาปคนนี้แสบตาเหลือหลาย โดยเฉพาะต้นขาของน้อง เอ้ย ไม่ใช่ผิดประเด็น ตัวน้องนั้นช่างเปล่งประกายเสียเหลือเกิน น้องมารีกับเครื่องดื่มเกลือแร่ ในงานกีฬาที่จัดในมิเลเนียม มารีนั้นเป็นสตาฟที่มีหน้าที่ดูแลเหล่าผู้คนในงาน สำหรับสตาฟทั่วไปนั้นมีหน้าที่หลักๆอยู่แล้ว แต่น้องมารีนั้นทำทุกอย่าง แม่นแล้วน้องทำทุกอย่างที่ทุกคนขอร้อง เรียกง่ายๆว่าทำตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ และงานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การแจกน้ำศักดิ์สิทธิ์ เอ้ย เครื่องดื่มเกลือแร่ให้กับคนในงาน แน่นอนว่างานกีฬาที่มีอากาศร้อนๆและคนที่จวนเจียจะหมดแรงนั้น น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำเกลือแร่ จัดว่าเป็นเหมือนโอเอซิสกลางทะเลทรายเลยทีเดียว แต่เอ๊ะน้ำเกลือแร่มันไม่เหลือแล้วนี่ แล้วเซนเซที่หิวน้ำใกล้ตายจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เอ๊ะ จะมีเครื่องดื่มที่น้องมารีดื่มไปแล้วอยู่ครึ่งนึงเหรอ เอาขวดนั้นมาก็ได้นะ ว่าแต่ร้ายเหมือนกันนะเรานี่ จบลงแล้วสำหรับประวัติของน้องมารีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจถูกคลิปนี้สามารถสนับสนุนได้โดยการกดไลค์และ Subscribe ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่สุภาพลงที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้แหละ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ